อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้มันเกิดขึ้นหลายโรงเรียน มีโรงเรียนหนึ่งในจังหวะที่มีตัวแทนของนักเรียนเนี่ยนะครับขึ้นไปทำกิจกรรมบนเวทีหน้าเสาธงอ่ะปรากฏว่าเด็กเนี่ยนะครับมันเตรียมเอากระดาษซึ่งจะไปอ่านแถลงการเกี่ยวกับเรื่องเสรีภาพนี่แหละเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนี่แหละ บนเวทีแต่ปรากฏว่าทันทีที่ครูซึ่งอยู่ในชุดสีกากีเห็นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับแทนที่ครูจะมีวิธีการจัดการบางอย่างให้มัน ให้มันเกิดกระบวนการสร้างความเข้าใจกับเด็กมากกว่านี้กลับพุ่งเข้าไปแล้วก็กระชากหรือว่าดึงเอากระดาษเนี่ยนะครับออกมาจากมือเด็กโดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย มันจึงทำให้เด็กเกิดความรู้สึกต่อต้านและไม่ยอมรับในสิ่งที่คุณครูเนี่ยพยายามจะบังคับใช้กับเขาลองดูคลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเด็กเขาก็อยากจะทำผู้ใหญ่ดันไปต่อต้านดันไปใช้อำนาจบาดใหญ่แบบนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างเด็กนักเรียนกับครูมันเลยขาดสะบั้น มันเลยมีปัญหาเดี๋ยววันนี้เราจะพูดเรื่องนี้กันหนักๆหน่อยนะฮะแต่เบื้องต้นไปดูคลิปกันก่อนเชิญครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ